สวัสดีค่ะ ช่องพัชชาโหราพรหมญาณค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงโดยใช้หลักวิชาไพ่พรหมญาณ ผสมกับการอ่านวิธีการโคจรของดวงดาว สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาคือไม่ทราบเวลาเกิด สามารถดูได้จากราศีโดยใช้ไพ่เป็นตัวบอกเรื่องราวให้คุณได้รับรู้รับทราบค่ะ สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิก ทำนายการโคจรของดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนเมษายน พ.ศ. 2566 นะคะ ภาพรวมดวงชะตาของคุณพิจิกในเดือนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการแก้ไขปัญหานะ เพราะอะไรคุณมีดาวถึง4ดวงนะมาสถิตอยู่ในเรือนอริ คำว่าอริเนี่ยมันแปลได้ว่าอุปสรรค แปลได้ว่าปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย หนี้สินก็ได้นะ การกู้หนี้ยืมสินก็ได้ ดาวสี่ดวงมีดาวอะไรบ้าง ดาวพระอาทิตย์ นะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะคือเรือนการงานของคุณ ดาวพุธนะดาวเจ้าเรือนมรณะและเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวพฤหัส เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะคือการเงินและดาวเจ้าเรือนปุตตะนะแปลว่าบุตรบริวารหรือความรู้สึกนึกคิดภายในจิตใจของคุณนะ อีกทั้งดาวราหูซึ่งสถิตอยู่รออยู่นานแล้วเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุทั้ง4ดวงเนี่ยมาอยู่ในเรือนอริ แปลว่าเดือนนี้นะคุณพิจิก คุณจะต้องได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานหนึ่งหลักงานจะต้องมีปัญหาให้คุณได้แก้ไข 2เนี่ยคุณมีเกณฑ์การใช้เงินไปกับการลงทุนนะในเรื่องของการงานก็ได้บางครั้งคุณอาจจะมีงานไปลงทุนนะสร้างธุรกิจใหม่งานใหม่มีการ ลงทุนในแผนการโครงการโปรเจกต์ใหม่นะที่จะก่อเกิดรายได้ใหม่ๆให้แก่คุณ หรือ3เนี่ยคุณมีเกณฑ์การเสียเงินไปกับเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งตัวคุณเองและบุตรบริวารนะคะอาจจะใช้เงินไปในเรื่องของบุตรบริวารส่งลูกหลานไปเรียนนะมีเกณฑ์การใช้เงินไปกับการเดินทางได้ด้วยนะ ระวังเรื่องของสุขภาพนะระวังเรื่องของการเกิดปัญหาหนี้สินแต่เรามองว่าหนี้สินที่คุณจะสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการได้หนี้เพิ่มแล้วก็ได้ทรัพย์เพิ่มคุณจะสร้างเครดิตเช่นไปกู้เงินจากสถาบันการเงินเพื่อนำเงินมาลงทุนเพื่อนำเงินมาซื้อบ้านเพื่อนำเงินมาซื้อรถในธุรกิจ เป็นเงินที่ เงินต่อเงินนะไม่ได้ไปกู้เงินมาเพื่อใช้จ่ายในเรื่องของความสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยส่วนตัวไม่ใช่นะมันเป็นการหมุนเงินในการสร้างหลักฐานครอบครัวนะให้มีความมั่นคงขึ้นมันเป็นการ ให้เครดิตกับตัวเองนะในเรื่องของการมีทรัพย์สินเงินทองที่มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะคะในเรื่องของคู่เนี่ย เรื่องของคู่เนี่ยบางคนนะที่เป็นโสดอยู่เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคู่ที่มีจากทางไกลนะดาวคู่ของคุณคือดาวศุกร์เนี่ยเข้าไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปัตตนิตรงข้ามเรือนของคุณเลยศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะเพราะอะไร ประการหนึ่งก็คือดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยวินาศมันก็แปลว่าทางไกลก็ได้ความเสียหายก็ได้ คนโสดคุณมีเกณฑ์นะเจอคน จากทางไกลอาจจะเป็นรักออนไลน์หรืออาจจะเป็น คนที่มาจากต่างชาติต่างภาษา ไป ทายได้ ถึงว่าอาจจะมีเรื่องของการเกิดรักลับๆขึ้นมานะเพราะวินาศเนี่ยมันแปลว่าไม่เปิดเผยเนาะให้ระวังให้ดีว่าถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยเช็คดูให้ดีนะว่าเขายังโสดจริงหรือเปล่า มันมีเกณฑ์ของเรื่องของการมีความลับมีรักแบบซ่อนเร้นไม่เปิดเผยอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ ส่วนคนที่มีประเด็นคนที่มีคู่หรือกำลังมีปัญหาครอบครัวเนี่ยมันมีแนวโน้มที่คุณอาจจะมีความวิตกกังวลหรือความทุกข์ใจในเรื่องคู่นะบางคู่เนี่ย เขาเรียกว่าคนรักนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้รู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีความสุขอะในเรื่องของความรักในเดือนนี้นะ ส่วนภาพรวมในเรื่องของไพ่พรหมญาณจะเป็นยังไงนะคะเรามาดูกันต่อในเรื่องของไพ่พรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณ ไพ่ใบแรกนะคะวาสนาตัวตนของคุณคุณพิจิกคุณได้ไพ่พระกฤษณะไพ่ใบนี้มันเหมือนเด็กน้อยเนาะที่แบกรับภาระปัญหา มากมายเลยแต่ว่าเขาสามารถ handle ได้นะ มีความรู้สึกว่าปัญหาที่ผ่านเข้ามาน่ะคุณน่ะเอาอยู่ กับทุกสถานการณ์คุณสามารถควบคุม control ได้อย่างที่บอกไปในเรื่องของดวงดาวว่ามีดาวสี่ดวงนะเข้าไปรวมตัวอยู่ในเรือน อุปสรรคของคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการต่อสู้กับอุปสรรคแต่คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคไปได้นะเพราะอะไรเพราะคุณคือเทพพระอังคารเทพแห่งการต่อสู้ดาวพระศุกร์เป็น ดาวราศีพิจิกเนี่ยมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวเนาะ เทพพระอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าทาย กล้าแข็งขยันเนี่ยให้ทายอังคารคุณไม่กลัวนะคุณเป็นคนไม่กลัวปัญหาจะมีดาวกี่ดวงอยู่ในเรือนอริฉันก็ไม่กลัวเพราะฉันเป็นนักสู้คนพิจิกเวลาสู้สู้จริงนะคุณเป็นคนไม่มีตรงกลางคุณสู้คุณสู้สุดใจ สามารถเอาชนะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะในเรื่องของการเงิน อย่างที่บอกไปในเรื่องของดวงดาวชัดเจนออกมาในเรื่องของไพ่มันมีเกณฑ์การที่คุณจะสร้างเครดิตขึ้นมาบางท่านอาจจะไป ทำเรื่องขอกู้เงินจากสถาบันทางการเงินนะถามว่ามีเกณฑ์ผ่านได้ไหมมีเกณฑ์ผ่านได้สูงมากค่ะเขาเรียกว่า สบายๆนะถ้ามีเกณฑ์การกู้เงินจากสถาบันการเงินเกิดขึ้น ในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการกู้เงิน น่าจะเป็นไปในเรื่องของการสร้างหลักทรัพย์นะ สร้างหลักทรัพย์ความมั่นคงบางท่านนำเงินไปลงทุนอย่างที่บอกบางท่านนำเงินไปเพื่อใช้ในธุรกิจอสังหาซื้อบ้านซื้อรถหรือแต่งเติมต่อเติมในส่วนของสำนักงานร้านค้าบ้านอย่างนี้ได้หมดนะ มีการสร้างหนี้สร้างเครดิตได้ทรัพย์เพิ่มหนี้เพิ่มนะคะชาวพิจิกคุณพิจิกเดือนนี้คุณ มีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาร่วมด้วยนะระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยเพราะอะไรดูสิพระอังคาร คู่มากันกับไพ่แห่งการเดินทางนะพระอรุณเทพบุตรมีเกณฑ์การเดินทางนะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะ ระวังเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวด้วยนะคุณพิจิกมีเกณฑ์การเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆนะเจ็บเนื้อเจ็บตัวปวดหัวปวดแข้งปวดขาอย่างนี้เป็นได้นะให้ดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงในส่วนของหน้าที่การงานเนี่ยมองเห็นว่าคุณพิจิกในเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีช่องทางทำมาหากินได้หลายช่องทางนะอย่างที่บอกไปว่า ดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน การเงิน นะคะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณนะคะกระดุมพระปุตตะเนี่ยมันหมายถึงว่า คุณน่ะ น่าจะต้องได้ค้นหาช่องทางทำมาหากินเพิ่มขึ้นนะมีการขยับขยายมีการสร้างงานใหม่โปรเจกต์ใหม่เขาไปดาวพฤหัสไปเจอกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ในเรือนอริเนี่ยและดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะการงานเนี่ยคุณต้องมีช่องทางทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นมีการพบเจอนะ วิธีที่จะหาเงินได้มากขึ้นในเรื่องของการทำงานอย่างที่บอกไปคุณมีเกณฑ์การเกิดจ็อบใหม่งานใหม่โปรเจกต์ใหม่มีเรื่องของการนำเงินมาต่อเงินนะ มาลงทุนเพิ่มเติม อาจจะมีความเครียดเข้ามานิดหนึ่งนะอาจจะมีความเครียดเข้ามานิดหนึ่งการตกลงเจรจาต่อรองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะพบอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นธรรมดาก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่ามันไปอยู่ในเรือนอริมันจะมีการต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์ระวังเรื่องของความ ขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องนะไพ่ใบนี้ มันหมายถึงว่าการตกลงต่อรองเจรจาบางครั้งเนี่ยมันเป็นการทะเลาะกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องอะถ้าเราจะมองในเรื่องของดวงดาวนะดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอังคารเนี่ยเข้าไปสถิต นะอยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคือดาวพุธเนี่ยในราศีมิถุนเนี่ยอังคารกับพุธเขาเป็นคู่ทะเลาะวิวาทเนาะ เป็นคู่ทะเลาะวิวาทเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราวอะในเรื่องของการต้องพูดคุยกันต่อรองเจรจากันในเรื่องเงินเงินทองทองในเรื่องลาภผลประโยชน์ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดหนึ่งระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาคุณได้ไพ่พระพิฆเนศทรงหนูขึ้นมานะ ไพ่ใบนี้ถ้าคุณมีเกณฑ์การวางแผนโครงการอะไรระยะสั้นเช่นคุณมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรืองานจ็อบ1จ็อบ2จ็อบ3อะไรเพิ่มเติมเข้ามาจากงานประจำหรือมีแผนการอะไรที่คิดจะทำอยู่เนี่ย เขาเรียกว่ามีความสำเร็จรออยู่แต่ให้ระวังเรื่องของเอกสารสัญญานะพุธกับอังคารอังคารอยู่ในเรือนพุธเนี่ย มันมักจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูด นะและอีกอย่างหนึ่งพุธกับราหูก็ไปเจอกันอยู่ในเรือนอริ ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาระวังเรื่อง ของ คำพูดไม่เป็นคำพูด อาจจะมีการ จุกจิกต่อรอง กันในเรื่องขัดแย้งขัดคอกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องอันนี้ต้องระวังนะบางครั้งบางคราวเราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้เนาะแต่เราควบคุมตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องฝึกนะที่จะปล่อยวางบ้างหรือว่าใช้สติให้มากในการพูดคุยกันในเรื่องของผลประโยชน์นะคะอันนี้ไพ่เตือนมาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่คุณรอคอยนะคุณจะได้รับความสำเร็จในระยะอันสั้นนี้นะปัญหาก็ส่วนปัญหานะคุณพิจิก คุณได้เจออุปสรรคแน่นอนไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย คุณได้มันมีอุปสรรคเข้ามาแน่นอนแต่มันมีความสำเร็จรออยู่อ่ะเขาเรียกว่าเหนื่อยแต่สำเร็จเขาเรียกว่าต้นร้ายแต่ปลายดีนะคุณพิจิกสู้แล้วสำเร็จนะคะ จะมีคนให้ความช่วยเหลือด้วยนะอุปถัมภ์ ไปขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยให้อ่อนน้อมเข้าหาผู้ใหญ่นะจะมีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนาะเขายังคอยช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนคุณอยู่นะ เดือนนี้เรื่องของสุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องของพวก กระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อรวมทั้งเรื่องของอุบัติเหตุนะคะใครที่เป็นสุภาพสตรีก็ให้ระวังเรื่องของพวกโรคสตรีทั้งหลายเนาะโรคสุภาพสตรีสุภาพบุรุษนะ ให้ระวังเรื่องระมัดระวังเรื่องของเกี่ยวกับโรค ระบบอวัยวะสืบพันธุ์นะ ผู้หญิงก็เป็นพวกมดลูกผู้ชายก็เป็นพวกต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้เนาะอวัยวะเพศหญิงเพศชายนะให้ดูแลอาจจะมีปัญหาผู้หญิงก็อาจจะต้องไปเช็คในเรื่องเกี่ยวกับซีสต์ หรือถ้าเกิดว่าคนที่มีครอบครัวเนี่ยใครที่คิดจะมีบุตรมีโอกาสตั้งครรภ์นะ มันมีไพ่พระแม่ปารวตีขึ้นมาเนี่ยไพ่ใบเนี้ยมันมีโอกาสตั้งครรภ์สูงมากนะสำหรับคนที่คิดอยากจะมีน้องนะแต่ถ้าใครที่ไม่อยากมีไม่มีความพร้อมเนี่ยต้องป้องกันนะเพราะอะไรถึงต้องเตือน เพราะว่ามันมีไพ่พระยมราชไพ่แห่งกฎแห่งกรรมขึ้นมานะ ไพ่สองใบนี้มันขึ้นมาคู่กันแบบนี้นะมันแปลว่ามันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมนะมันถึงวาระแล้วอะถ้าเกิดใครที่อยากมีน้องนะคุณอาจจะได้สมหวังในเรื่องของการตั้งครรภ์แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่พร้อมคุณต้องป้องกันนะ ไม่งั้นมันไม่ได้นะ มันมีเกณฑ์อยู่นะไพ่ชี้ออกมาแบบนี้ในส่วนของความรักเนาะบอกไปแล้วคนโสดมีโอกาสเจอคู่นะคู่ทางไกลคู่ต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมคู่แบบรักลับๆนะคู่มาเข้ามาสนับสนุนอุปถัมภ์อยู่เบื้องหลังอันนี้ก็ได้นะแต่สำหรับคนมีคู่เนี่ย ให้ระวังเรื่องของคำพูดนะการใช้อารมณ์นะสาดอารมณ์ใส่กันบางครั้งหรือบางครั้งเนี่ยคู่อาจจะไม่ได้ดังใจในบางเรื่องนะมันมีไพ่ของความแบบ ขัดคอขัดแย้งกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องอะความรักต้องประคับประคองนะจริงอยู่ว่าถ้ามองในแง่ของดวงดาวเนี่ยดาวคู่ครองเนี่ยไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนคู่ อ่ะ นั่นหมายถึงว่าคู่ของเราอ่ะเขาเข้มแข็งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเข้มแข็งของคู่เนี่ยบางครั้งในเรื่องของความรักมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนยอมอะที่เราต้องคอมโพรไมซ์อะแต่ในความเป็นพิจิกน่ะมันดื้อนะ ดูสิ พระอังคาร ดื้อไหมล่ะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดในเรื่องของความรักเดือนนี้คุณมีคู่ต้องคอมโพรไมซ์กันนิดนึงนะต้องเจรจาอ่อนหวานนะซึ่ง คาดว่าคุณพิจิกคุณเอาอยู่ดูแล้วล่ะด้วยความที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์เนาะเป็นคนมีเสน่ห์นะคนพิจิกเนี่ย นะคะสรุปแล้วเนี่ยเดือนนี้คุณพิจิกคุณมีนะเรื่องราวที่จะต้องได้แก้ไขปัญหานะอยู่พอสมควรเลยสำหรับเดือนเมษา มีเกณฑ์ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของการสร้างหนี้สร้างเครดิตใครที่คิดจะกู้หนี้ยืมสินหรือกู้เงินจากสถาบันการเงินเนี่ยมีเกณฑ์สำเร็จรออยู่มีเกณฑ์การเดินทางแต่เตือนนะให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะคุณพิจิกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ